สวัสดีค่ะ มาค่ะลองวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการแปลงชนิดของข้อมูลระหว่าง Text กับ Number กันนะคะ และทำไมถึงต้องเข้าใจเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นปัญหาที่นุ่นเจอบ่อยมากๆในการทำงานเลยล่ะค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนที่ใช้ Excel ก็อาจจะเคยเจอปัญหาแบบเดียวกันกับตัวอย่างในคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างนะคะ เราก็ต้องเข้าใจชนิดข้อมูลระหว่าง Text ที่เป็นข้อความจริงๆ กับ Number ที่หมายถึงตัวเลขกันก่อนนะคะ โดยธรรมชาติของ Text เนี่ยคือจะเป็นข้อความ ตัวอักษร อักขระพิเศษ รวมถึงตัวเลขด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เป็นข้อความเนี่ยจะไม่สามารถใช้ในการคำนวณหรือเปรียบเทียบเชิงคณิตศาสตร์ใดๆได้นะคะ เราจะเอาไปใช้กับพวกรหัสสินค้า รหัสพนักงาน เบอร์โทรศัพท์ รหัสบัตรประชาชน และจากตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการพิมพ์ข้อความลงไปในเซลล์นะคะ โดยที่เซลล์นั้นไม่มีการจัดรูปแบบของเซลล์ไว้ ข้อความในเซลล์ก็จะถูกจัดให้อยู่ชิดซ้ายโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนข้อมูลที่เป็น number นะคะ ก็คือตัวเลขจำนวนเต็มทั่วๆไป ตัวเลขทศนิยม วันที่ เวลา คุณสมบัติของข้อมูลประเภทนี้นะคะ ก็จะสามารถนำไปใช้ในการคำนวณได้ เปรียบเทียบเชิงคณิตศาสตร์ได้ และธรรมชาติของข้อมูลประเภทนี้ ถ้าเราพิมพ์ไปในเซลล์ที่ไม่ได้มีการจัดรูปแบบ ก็จะอยู่ชิดขวาโดยอัตโนมัติค่ะ ทีนี้จากตัวอย่างแรกนะคะ นุ่นมีข้อมูลที่เป็นจำนวนของสินค้าของแต่ละชนิดอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะไปดาวน์โหลดมาจากที่ใดที่หนึ่ง แต่พบว่าข้อมูล lot size เนี่ยมันถูกจัดชิดซ้ายอยู่นะคะ แล้วชนิดของข้อมูลเนี่ยก็เป็นข้อมูลตัวเลขที่เป็น text นะคะ ดังนั้นแล้วพอเราใช้สูตร sum ในการหาผลรวมเนี่ย มันเลยแสดงผลออกมาเป็นศูนย์ เพราะว่า Excel เนี่ยมองว่าเป็นข้อความไม่ใช่ตัวเลขนะคะ ก็เลยเอาไปหาผลรวมไม่ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการที่เราจะแปลงข้อความตัวเลขที่เป็นชนิด text ให้กลายเป็น number นะคะ เราสามารถนำเซลล์นั้นนะคะไปคูณ หนึ่ง นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชนิดของข้อมูลจาก text ให้กลายเป็น number ได้แล้วค่ะ โดยในตัวอย่างนี้นะคะ นุ่นก็จะไปปรับแก้สูตร sum นะคะ โดยใส่ดอกจันหนึ่งนะคะ เข้าไปหลังเซลล์อ้างอิงที่เรียกในการหาผลรวมนะคะ พอกด enter มานะคะ ก็จะได้ผลรวมของจำนวนสินค้าทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ ส่วนอีกวิธีนะคะ ก็อาจจะเพิ่มคอลัมน์ช่วยนะคะ ก็ลองพิมพ์จำนวนของสินค้าของแถวแรกลงไปนะคะ แล้วก็กด Ctrl E ค่ะ เพื่อ flash fill ข้อมูลลงมานะคะ แล้วก็ไปจิ้มเซลล์ด้านล่างที่ต้องการรวมข้อมูลนะคะ โดยใช้คีย์ลัด alternate เท่ากับนะคะ เพื่อรวมจำนวนของสินค้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่อง flash fill นะคะ ก็กดไปที่คลิปแนะนำนะคะ เพื่อไปดูเรื่อง flash fill กันได้เลยนะคะ ส่วนตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการ vlookup ค่าไม่เจอนะคะ ทั้งๆที่ข้อมูลก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งเกิดจากชนิดของข้อความที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าในตารางฐานข้อมูลที่เราใช้เป็นตารางอ้างอิง product code นะคะ รูปแบบของข้อความเนี่ยชิดซ้ายและเป็นข้อมูลประเภท text นะคะ แต่ค่าที่เราต้องการ vlookup product code เนี่ยอยู่ชิดขวา หรือเป็นข้อความที่เป็นตัวเลขนั่นเองค่ะ ดังนั้นชนิดข้อมูลที่แตกต่างกันนะคะ ก็เลยทำให้ Excel มองว่าข้อมูลมันไม่เหมือนกันสักทีเดียว ก็เลยหากันไม่เจอค่ะ และถ้าเรามีการปรับรูปแบบของเซลล์นะคะ เป็น text เฉยๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะชนิดของข้อมูลในกำเนิดของเขาเนี่ยเป็น number ค่ะ ก็เลยถึงต่อให้มีการเปลี่ยนรูปแบบยังไงนะคะ ก็ไม่สามารถไปหาค่าจากตารางอ้างอิงเจอค่ะ ในเคสนี้นะคะ เราอาจจะต้องมีการพลิกแพลงเล็กน้อยนะคะ ในการแปลงค่าเซลล์ value ที่เราต้องการค้นหา ให้มีชนิดเดียวกันกับข้อมูลในตารางอ้างอิงค่ะ ซึ่งนุ่นก็จะไปแก้สูตร VLOOKUP นะคะ ด้วยการใส่เครื่องหมาย and นะคะ แล้วก็ double quote สองตัวนะคะ ลงไปหลังเซลล์ที่เราใช้ในการค้นหาค่ะ เพื่อเปลี่ยนชนิดของข้อมูลที่เป็น number ให้เป็น text ค่ะ แค่นี้ก็จะได้ผลลัพธ์ในการค้นหาที่ต้องการแล้วล่ะค่ะ จบแล้วนะคะกับมาค่ะลอง Excel Tricks หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้ว ก็ฝากกดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆนี้ ให้คนอื่นได้เข้ามาศึกษา และนำไปลองฝึกทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ